สวัสดีครับ ไอสไตล์ทวายทอง ผมไอวิสุทธิ์ ไอสไตล์ วันนี้เราก็จะนำเสนอเมนูยำมะม่วง มะม่วงฟรีจากบ้านขามครับ ลุงป๋องครับ อ่ะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับ ง่ายๆ จวดๆ น้ำตาลก่อนเลยครับ ผงชูรสก็น้ำปลาครับ น้ำปลา หัวหอมแดงนะครับ ใส่พริกป่นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่เลย พระเอกครับ มะม่วงงามเมืองย่า ใส่เลย เหยาะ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  โว้ย แหม น้ำลายไหลเลยพี่น้องอย่างเงี้ย ลืมไม่ได้ครับ ขาดไม่ได้เลย ไอ้นี่ครับ IBF Plus อร่อยม่อร้อง ลืมใส่ ลืมใส่ครับ <laughs> ใส่ตอนท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับ ยั่วเข้าไป ใส่หลายๆ นัว ถ้าไม่มีปลาร้านี่ไม่อร่อยเลยนะ พอใส่ปลาร้านี่กลิ่นมานัวๆ เลย นี่ นี่ ไอสไตล์ทวายทอง สวัสดีครับ